ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับได้มา เยี่ยมสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับ นี่ครับ ถือว่าคอกเพิ่นก็โอ้อยู่แบบนี้พี่น้องครับกลางทุ่ง ถือว่าช่วง บ่ายๆไปหาค่ำเพิ่นก็ได้เอาฟาง มาใส่ให้แบบนี้แหละครับน้ำเพิ่นดูแลดี ครับถือว่าการเลี้ยงวัวในช่วง เข้าสู่หน้าแล้งขาดบ่ได้ก็คือฟางนี่แหละครับให้เพิ่นได้กินอยู่แบบนี้เลยครับนี่ บรรยากาศ เป็นคอกบ้านๆนะครับเป็นเทือบเป็นคอกที่เพิ่นได้ เลี้ยงนะครับ ที่เพิ่นได้ไป นำมาพัฒนาครับนี่ ครับเป็นการว่า นี่คอกมันอยู่ประมาณนี้เลยครับ ห้างก็เป็นห้างบ้านๆครับ นี่ครับ พอบ้านๆครับ โอ้กินดีครับกินฟางครับ นี่ครับ มาผูหนุ่มหน่อยนะ <coughs> ครับ เลี้ยงแบบเป็นว่าสายต้นน้ำสายพัฒนานะครับนี่ครับเป็นว่าสายพัฒนา คือว่าเพิ่นเอามาปรับนะครับนี่ ว่าเพิ่นก็มีอยู่6ตัวครับ6ตัว นี่แหละครับเพิ่น มาที่เริ่มเอามาพัฒนา กินดีกินฟางครับนี่ ครับ เลี้ยงว่าสายต้นน้ำมีผูน้อยตัวนี้ครับงามอ้วนนะครับ นี่ครับลูกนะครับนี่เมียเพิ่นกระท้องนะครับ ลูก KF31 ครับนี่ ครับลูกไส้เจ้า KF31 เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นครับตะหนอกใหญ่ครับนี่ ตะหนอกใหญ่ นี่ครับ ลูกไส้ KF31 นี่ครับกำลังกินฟางกินดีครับ เก็บได้เก็บใหม่ครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน ฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่เป็นฟาร์มงัวคอกงัวของสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับ ก็เลี้ยงอยู่คอกของตัวเองแบบนี้นะครับบ่ได้เอางัวไปร่วมกันนะครับ เลี้ยงอยู่คอกของเจ้าของนะครับบ่ได้เอางัวไปร่วมกัน นี่ครับบ่ได้เอางัวไปร่วมกันบ่ได้เอา ถ้าเอาไปร่วมกันมันหลายตัวครับมันหลายตัวก็ บ่สามารถสิอยู่ได้ครับงัว 200-300 ตัวครับถ้าเอาไปร่วมกัน นี่ครับงัวแต่ละเจ้านะครับเจ้าละ6ตัว7ตัว10ตัว20ตัวก็มีครับ อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับ เพราะว่าเป็นเลี้ยงว่าสายต้นน้ำครับถึงว่าสายต้นน้ำ สายพัฒนา นี่ครับเป็นไงเลย งัวนมหน่อยสามตัว นี่ครับนี่ก็เป็นงัวนม นี่ครับ เป็นงัวนมดังงามครับ คอกอยู่ประมาณนี้แหละครับ คอกบ้านๆครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บใจได้ความไข่จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ถูกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกาวาสวัสดีครับ